เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำเรื่องลูกมาแสดง เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มบุญบารมีเป็นข้อคิดสะกิดใจ งดเว้นจากการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ คำว่าลูกเป็นคำที่พ่อแม่เรียกลูกอย่างไพเราะ หรือผู้ใหญ่เรียกเด็กเล็กๆด้วยเมตตากรุณา ก็ใช้คำว่าลูกเหมือนกัน ถ้าเรียกว่าลูกเฉยๆไม่ต่อเติมอะไรลงไป ก็เป็นคำที่ไพเราะเหมาะสำหรับผู้น้อยพอประมาณ ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่ทุกคน พ่อแม่ที่แต่งงานอยู่กินเป็นภรรยาสามีกัน เกือบ 100% ที่ต้องการมีลูก ภรรยาสามีบางคู่ แม้จะแต่งงานอยู่กินร่วมกันมาเป็นเวลาตั้งหลายปีแล้วยังไม่มีลูก เที่ยวบนบานวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเชื่อเคารพนับถือ เพื่อขอให้มีลูก ซึ่งบางคู่ก็สมหวังได้ตามที่ต้องการ แต่บางคู่ก็ไม่สมหวัง ผู้ที่ไม่สมหวังบางท่าน ถึงกับไปขอเอาลูกของคนอื่นมาเลี้ยงเป็นลูกของตนเรียกว่าลูกบุญธรรมก็มี บางคนขอลูกใครไม่ได้ ถึงกับจ่ายเงินหรือทรัพย์สมบัติเพื่อแลกเอาเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกก็มี รวมความว่าสามีภรรยาเกือบทุกคู่ต้องการลูกอยากได้ลูก อยากมีลูกด้วยกันทั้งนั้น ถ้าจะถามว่าเหตุใดสามีภรรยาจึงอยากมีลูก อยากได้ลูกเอามาเลี้ยงไว้ คำตอบในเรื่องนี้ถ้าว่าตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ท่านพรรณนาไว้ดังนี้ สามีภรรยาผู้ฉลาด ที่ปรารถนาอยากจะได้ลูก อยากจะมีลูก ก็เพราะได้พิจารณาเห็นสิ่งที่ตนจะพึงอาศัยลูกได้5ประการ คือ 1. เมื่อตนมีลูกและเลี้ยงลูกจนเติบโตแล้ว เวลาที่ตนแก่เฒ่าชราลง กำลังวังชาลดน้อยถอยลงจะได้อาศัยลูกช่วยเหลือเป็นภาระให้แก่ตนบ้าง พูดง่ายๆก็คือเมื่อตนเลี้ยงเขามาแล้ว เขาคงจะเลี้ยงตนตอบแทนบ้าง หรือ เจ็บไข้ไม่สามารถจะช่วยเหลือตนเองได้ ก็จะได้อาศัยลูกช่วยเหลือได้บ้าง 2. เมื่อลูกที่เราเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่แล้ว เวลาตนแก่เฒ่าหูตาเรี่ยวแรงสติปัญญาเสื่อมถอยลง ทำกิจการงานต่างๆไม่ค่อยจะไหว หรือทำได้แต่ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน ก็จะได้อาศัยลูกช่วยสืบต่อกิจการงานนั้นๆแทนได้บ้าง ตัวอย่างเช่นได้ตั้งโรงงานผลิตสิ่งต่างๆได้ตั้งโรงเรียนสอนวิชาต่างๆหรือดำเนินธุรกิจการค้าการธนาคารการก่อสร้างไว้ เมื่อตนบริหารไม่ไหวก็จะได้ลูกช่วยดำเนินการต่อ พูดง่ายๆก็คือจะได้อาศัยลูกช่วยสืบทอดกิจการงานของตนต่อไปนั่นเอง 3. พ่อแม่ได้ช่วยกันสร้างฐานะตั้ง วงศกุลเป็นที่เด่นและมีเกียรติปรากฏในสังคม สังคมนิยมยอมรับนับถือเพราะได้ทำดีมีประโยชน์มาตลอด เมื่อตนแก่เฒ่าชราลงคงจะดำรงความดีนั้น ไปได้อีกไม่นาน แต่ต้องการจะให้วงศกุลยืนหยัดถาวรและเด่นดังต่อไป จึงอยากได้ลูกเป็นผู้สืบทอดเจตนาและความดี พูดง่ายๆคือ อยากได้ลูกช่วยดำรงรักษาชื่อเสียงวงศกุลต่อไป 4. สามีภรรยาเมื่อร่วมชีวิตกันแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาพยายามทำงานหาเงิน รวบรวมทรัพย์สมบัติแล้วแต่จะพอใจ บางคู่อาจจะสร้างตึกแถวให้เช่าบางคู่ อาจซื้อที่ดินเก็งกำไรบางคู่ดำเนินการค้าบางคู่ก็เปิดธนาคารบางคู่สร้างโรงเรียนโรงพยาบาลโรงงานอุตสาหกรรม ตั้งบริษัทจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆตามความถนัดและตามความสามารถของตน เพื่อรวบรวมทรัพย์สมบัติเป็นการใหญ่ จนบางคู่มีเงินมีสมบัติมากมายเป็นร้อยล้านพันล้านหรือมากกว่านี้ และในโอกาสเดียวกันคนทั้งสองก็แก่เฒ่าชราลงไปเรื่อยๆไม่มีผู้ดูแลรักษาหรือพัฒนากิจการของตนต่อไป จะมอบให้ผู้อื่นก็ไม่สบายใจ จึงอยากได้ลูกไว้สืบทอดสมบัติของตนต่อไป พูดง่ายๆก็คือ หาสมบัติไว้ให้ลูกและอยากให้ลูกรักษาพัฒนาสมบัติต่อไป 5. สามีภรรยา ตั้งแต่ร่วมชีวิตกันมา ก็เอาแต่ตั้งหน้าประกอบอาชีพหาทรัพย์รวบรวมทรัพย์ ตั้งฐานะเพื่อความอยู่ดีกินดีมีเกียรติยศชื่อเสียงในสังคม หวังความสุขสบายในปัจจุบันเป็นประการสำคัญ จนลืมนึกถึงการข้างหน้าว่าจะต้องเดินทางต่อไป ไม่ใช่หยุดอยู่เพียงปัจจุบันนี้เท่านั้น ทุกคนเมื่อมีปัจจุบันก็ต้องมีอนาคตหมายความว่า เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องตาย และเมื่อตายแล้วก็ต้องไปเกิดใหม่อีก คนที่ตายไปแล้วเอาสมบัติอะไรติดไปไม่ได้เลย นอกจากบุญบาปที่เคยทำไว้ก่อนตายเท่านั้น บางคนลืมคิดในข้อนี้ มัวแต่หาเงิน รวมเงินรักษาเงินจนลืมทำบุญ ผู้ที่อยู่ในฐานะดังที่กล่าวมานี้แหละ อยากได้ลูกเอาไว้ทำบุญอุทิศ ผลให้เมื่อตนตายแล้ว ซึ่งก็เป็นความหวังที่เลือนลาง เพราะลูกอาจจะไม่ทำให้ตามตั้งใจไว้ก็ได้ หรือลูกอาจจะทำบุญอุทิศผลให้ก็จริง แต่ตนเองอยู่ในฐานะที่อนุโมทนาบุญไม่ได้ ก็เลยพลาดหมดเหมือนหวังน้ำบ่อข้างหน้า อาจไม่มีบ่อหรือมีบ่อแต่ไม่มีน้ำ หรือ มีทั้งบ่อทั้งน้ำ แต่ตนขาดอุปกรณ์ที่จะนำน้ำมาใช้ได้ก็พลาดเหมือนกัน สรุปความในข้อนี้ก็คือ พ่อแม่ต้องการมีลูก ก็เพื่อช่วยจัดการศพและทำบุญอุทิศผลไปให้ในเวลาที่ตนตายไปแล้วนั่นเอง สรุปความหวังของพ่อแม่5ประการคือ 1. ต้องการให้ลูกเอาใจใส่ดูแลตนเวลาแก่เฒ่า หรือเวลาเจ็บป่วยไข้ 2. ต้องการให้ลูกช่วยภารกิจที่ตนกำลังทำหรือที่ทำค้างไว้ให้สำเร็จลุล่วงไป 3. ต้องการให้ลูกเป็นตัวแทนดำรงรักษาวงศกุลให้ ยืนยาวต่อไป 4. ต้องการให้ลูกเป็นกุลทายาท ดำรงรักษาทรัพย์สมบัติของตนสืบไป 5. ต้องการให้ลูกเป็นธุระจัดการศพและทำบุญอุทิศให้เมื่อตนตายไปแล้ว พ่อแม่เกือบทุกคนที่อยากได้ลูก ล้วนตั้งความหวังไว้ในลักษณะเดียวกันนี้ ถึงไม่ พูดไม่ออกปากแก่ใครๆแต่ใจจริงก็ต้องการอย่างนั้นแทบทุกคน จึงได้อุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงดูส่งเสริมให้ลูกได้เล่าเรียน ตลอดจนทุ่มเทให้ลูกได้มีงานทำเป็นหลักฐานสิ่งที่ต้องการก็คือความหวัง5ประการดังที่กล่าวแล้ว แต่ถ้าว่าพ่อแม่ ผู้ตั้งความหวังไว้อย่างงดงามนั้นจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดหรือไม่ ขึ้นอยู่กับผู้ที่เป็นลูกเป็นส่วนสำคัญ พ่อแม่บางคู่รักลูกเลี้ยงลูกถนอมลูกเอาใจลูกส่งเสริมลูกในทางผิดๆจนลูกได้ใจใจแตกเสียผู้เสียคนเสียความรู้สึกทำงานไม่เป็นเอาแต่ใจตัวเอง เจ้าแง่แสนงอนคิดว่าตนเป็นหัวแก้วหัวแหวนเป็นสิ่งล้ำค่าของพ่อแม่พ่อแม่จะต้องคอยเอาใจตนพ่อแม่จะดุ ด่าว่ากล่าวให้ตนน้อยใจไม่ได้ ถ้าว่ากล่าวมากๆเขาก็หนีออกจากบ้านพ่อแม่ก็ต้องชมชานติดตามไปงอนง้อเอาตัวกลับมา ลูกต้องการอะไรอยากได้อะไรด้วยความรักลูกสงสารลูกพ่อแม่รีบหาให้ทันทีไม่ทันได้พิจารณาว่าสมควรหรือไม่ จะเป็นผลดีผลเสียแก่ลูกต่อไปหรือไม่ ตามใจไปเสียทุกอย่าง ถ้าลง พ่อแม่เลี้ยงดูลูกด้วยอาการอย่างนี้ มีหวังต้องน้ำตาตกทั้งนอกทั้ง นอกในทีเดียว และที่ตั้งความหวังไว้แต่แรกนั้นก็ต้องเป็นอันยกเลิกไปด้วยเพราะมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จน้อยมากหรืออาจไม่สำเร็จเลยก็ได้การที่พ่อแม่ตั้งความหวังไว้ และจะสมหวังตามที่ตั้งใจไว้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับปัจจัย2ประการคือ 1. การเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกให้เห็นความสำคัญของพ่อแม่ 2. เนื้อแท้ธาตุแท้ของลูกรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วย การเลี้ยงลูกอบรมให้ลูกเห็นความสำคัญและซาบซึ้งในคุณของพ่อ แม่เป็นภาระที่จำเป็น ที่พ่อแม่ไม่ควรมองข้ามหรือละเลยไปเสียอย่าผลักภาระ ไปให้ครูอาจารย์ที่โรงเรียนหรือวิทยาลัยหรือโยนภาระไปให้พระภิกษุสามเณรผู้สอนศาสนาเพราะนั่นเป็นเพียงความหวังที่อาจเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้แต่ที่ แน่ๆพ่อแม่ต้องอบรมสั่งสอนลูกด้วยตนเอง ด้วยการให้ความอบอุ่นให้ความรักความเมตตาด้วยใจจริงและด้วยการทำให้เขาได้เห็นตัวอย่างคือต้องมีทั้งแนะ และนำอย่าเอาแต่สอนเพียงอย่างเดียวต้องทำตัวอย่างให้เขาเห็นอย่างจริงจังด้วย การได้เห็นตัวอย่างเขาจะจดจำได้ดีกว่าคำสอน เช่นพ่อแม่พาลูกไปเยี่ยม และปรนนิบัติปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีพระคุณแก่ตน หรือใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นไม่เล่นการพนันไม่ติดอบายมุขสิ่งเหล่านี้เมื่อลูกได้เห็นจะจดจำไว้ได้นานและปฏิบัติตามได้โดยไม่เก้อเขิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเนื้อแท้ธาตุแท้ของลูกเข้ามาประกอบด้วย คำว่าเนื้อแท้ธาตุแท้หมายถึงสันดานของลูก แบ่งออกเป็น3ลักษณะคือ 1. อนุชาตบุตรลูกเสมอพ่อแม่ 2. อภิชาตบุตรลูกเด่นกว่าพ่อแม่ 3. อวชาตบุตรลูกต่ำกว่าพ่อแม่ อนุชาตบุตรหมายถึงลูกที่ทำดีตามพ่อแม่ ได้แก่ลูกที่มีพื้นสันดานดีมาแต่เดิมเป็นคนว่าง่ายไม่ดื้อรั้นขยันเรียน ขยันทำงานมีกิริยามารยาทเรียบร้อยไม่เป็นที่หนักใจของพ่อแม่ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่พ่อแม่ ทั้งมีวิชาความรู้มีอาชีพมีคุณธรรมวัฒนธรรมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นคล้ายๆกับพ่อแม่เหมือนคำพูดที่ว่า ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้นคือจะดีบ้างชั่วบ้างก็ไม่ห่างจากพ่อแม่มากนัก ตัวอย่างเช่นพ่อแม่เป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวน พ่อค้าแม่ขายลูกก็มักดำเนินอาชีพนั้นเหมือนกันพ่อแม่เป็นข้าราชการลูกก็มักดำเนินอาชีพนั้นเหมือนกันพ่อแม่เป็นพุทธศาสนิกชนลูกก็เป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกันพ่อแม่เป็นอุบาสกอุบาสิกาลูกก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา เหมือนกันเช่นลูกของธรรมิกอุบาสก แม้พ่อตายแล้วพวกลูกก็ยังเป็นอุบาสกอุบาสิกาเหมือนเดิมลูกที่มีลักษณะดังที่กล่าวมาเรียกว่าอนุชาตบุตรลูกที่มีความดีเสมอพ่อแม่หรือคล้อยตามพ่อแม่ ลูกบางคนมีพื้นเพสันดานดีมาแต่อดีตชาติได้รับสิ่งแวดล้อมที่ดีในปัจจุบันบ้างมีวาสนาบารมีมีบุญกุศลเก่าสนับสนุนส่งเสริมบ้างเป็นเหตุให้เขาเป็นคนดี ได้พ่อแม่ที่ดีได้ญาติพี่น้องที่ดีได้สิ่งแวดล้อมที่ดีนอกจากเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายแล้วยังเป็นผู้ที่ขยันเรียนขยันทำงานมีกิริยามารยาทเรียบร้อย เคารพพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่และผู้ที่มีพระคุณแก่ตนนอกจากนี้ยังเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดก้าวหน้า มีความทะเยอทะยานอยากใฝ่ในทางที่ดีสูง รู้จักเลือกคบค้าสมาคมกับคนดีคบนักปราชญ์คบผู้ที่เป็นประโยชน์แก่ตนเป็นคนมีอุดมคติมีความมั่นใจมีอุตสาหะวิริยะไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรคมีความตั้งใจจริง มุ่งความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญ ลูกที่มีลักษณะอาการดังกล่าวนั้นมักจะประสบความสำเร็จดีกว่าพ่อแม่ มีฐานะดีกว่ามีเกียรติยศสูงกว่าทำประโยชน์แก่สังคมได้มากกว่าพ่อแม่ยกฐานะตระกูล วงให้สูงเด่นเช่นพ่อแม่อาจเป็นเพียงชาวนาแต่ลูกพยายาม ดิ้นรนจนเป็นข้าราชการมีตำแหน่งเป็นผู้นำกลุ่มชน หรือเป็นเจ้าของบริษัทห้างร้านโรงเรียน โรงงานธนาคารและสถานที่บริการธุรกิจทั่วไป ในด้านศีลธรรมวัฒนธรรมจริยธรรมธรรมเนียมประเพณีก็เช่นกันพ่อแม่อาจจะเป็นเพียงศาสนิกชนรับศีลปฏิบัติธรรมเป็นบางโอกาส แต่ลูกมีโอกาสได้บวชเรียนเป็นสมภารเจ้าวัดเป็นเจ้าคณะเป็นผู้นำปฏิบัติธรรมเป็นผู้มีบทบาททางศาสนาท่านหนึ่ง ตัวอย่างเช่นสามเณรรูปหนึ่ง เป็นลูกของคนยากจน นับตั้งแต่เกิดพ่อแม่ญาติพี่น้องมีฐานะ และมีความสุขดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาเด็กผู้นั้นบรรพชาเป็นสามเณรบำเพ็ญสมณธรรมจนเป็นพระอรหันต์มีบริวารเป็นจำนวนมากอายุครบอุปสมบทแล้วได้เป็นเจ้าคณะปกครองพระสงฆ์มากมายเป็นที่พึ่งของคฤหัสถ์และบรรพชิตช่วยกิจพระศาสนาจนปรินิพพานบุตรอย่างนี้เรียกว่าอภิชาตบุตรคือลูกที่ดีกว่าพ่อแม่ เกิดมาช่วยพ่อแม่ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ลูกประเภทที่หนึ่งและที่สองดังที่กล่าวมาแล้วเป็นลูกที่พ่อแม่ต้องการปรารถนาอยากได้ เพราะดำรงความดีและเสริมความดีแก่พ่อแม่วงศกุลเรียกว่าลูกชูสกุล มีลูกอีกชนิดหนึ่งที่พ่อแม่ไม่อยากได้ ไม่อยากมีไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นคือลูกที่ทำลายวงศกุลทำลายศีลธรรมวัฒนธรรมที่ดีเป็นลูกที่มีหลายๆอย่างต่างจากพ่อแม่ส่วนมากต่างไปในทางที่ไม่ดี ลูกประเภทนี้มักจะเริ่มต้นด้วยความเป็นคนดื้อไม่เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ไม่เชื่อคำเตือนคำสอนของพ่อแม่มักเห็นเพื่อนดีกว่าพ่อแม่เป็นคนเกียจคร้าน ขี้เกียจเรียนขี้เกียจทำงานชอบคบเพื่อนที่มีลักษณะและความประพฤติเหมือนกับตน แล้วพากันไปเที่ยวเตร่หาความสนุกไปวันวันหนึ่งวันหนึ่ง ต่อไปก็ช่วย ชวนกันเล่นการพนันบ้างติดสุราบ้างติดยาเสพติดบ้าง เป็นอันธพาลบ้างเป็นโจรเป็นขโมยบ้างโตขึ้นก็กลายเป็นภัยของสังคมจนไม่มีญาติผู้ใดต้องการและลูกประเภทนี้จะไม่ชอบเรื่องศีลเรื่องธรรมใครบังคับบัญชาไม่ได้มักก่อกรรมทำชั่วอยู่เสมอหาความเจริญความก้าวหน้าได้ยากเขาจึงเรียกลูกประเภทนี้ว่าอวชาตบุตรคือลูกที่เลวหรือต่ำกว่าพ่อแม่ความจริงลูกที่ต่ำกว่าพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนเลวไปหมดทุกคนบางคนเพียงแต่ด้อยโอกาสที่จะเรียนด้อยโอกาสที่จะทำงานดีๆความรู้น้อยกว่าพ่อแม่ศีลธรรมด้อยกว่าพ่อแม่ ฐานะการเป็นอยู่ต่ำกว่าพ่อแม่ความประพฤติเสียหาย มากกว่าพ่อแม่หรือบางทีพ่อแม่เป็นคนดีใจบุญสุนทานลูกเป็นคนไม่ดีใจบาปหยาบช้าอาการอย่างนี้เรียกว่าอวชาตบุตร อวชาตบุตรที่ทำตัวไม่ดีเป็นภัยของสังคมมักสร้างความเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่อยู่เสมอ เขาเลยเรียกว่าลูกลากบ้างลูกลอกบ้างลูกเลิกบ้าง ที่เรียกว่าลูกลากก็เพราะชอบก่อเรื่องวิวาทก่อคดีแล้วก็ลากเอาพ่อแม่ขึ้นโรงขึ้นศาล เพื่อประกันตัวบ้างเพื่อไปฟังคำตัดสินบ้างพ่อแม่ต้องเสียเงินอยู่เสมอ ที่เรียกว่าลูกหลอกก็เพราะว่าเป็นคนปอกลอก รีดไถหรือขโมยเงินทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ไปเล่นการพนันบ้างดื่มสุรากับเพื่อนๆบ้างเที่ยวเตร่ตามสถานเริงรมย์บ้าง บำเรอสตรีที่ตนชอบบ้างคบนักเลงต่างๆบ้างจนพ่อแม่ยากจนหมดเนื้อหมดตัวไปก็มีหรือบางทีก็ปอกลอก หลอกลวงพ่อแม่ว่าจำเป็นอย่างนั้นจำเป็นอย่างนี้จะต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้ พ่อแม่ไม่รู้ความจริงก็วิ่งหาเงินให้ลูกไปทำอย่างนี้จนพ่อแม่หมดตัวเขาเรียกว่าลูกหลอก ที่เรียกว่าลูกเลิกก็คือลูกที่พ่อแม่ทนทุกข์ทรมานกับความชั่วต่างๆของลูกไม่ไหว ทนรับทุกข์ที่ลูกทำแก่ตนไม่ไหวก็จำใจต้องตัดขาดจากกันคือแยกทางกันเดินโลกก็ไม่เคารพนับถือว่าเป็นพ่อแม่ความดีความชั่วไม่เกี่ยวถึงกันต่อไปลูกจากนี้เรียกว่าอวชาตบุตรเหมือนกัน ลูกทั้งสามประเภทที่กล่าวมานี้พอจะสรุปลักษณะได้ง่ายดังนี้ อนุชาตบุตรคือลูกที่มีความดีมีฐานะมีศีลธรรมคุณธรรมมีความเป็นอยู่พอๆกับพ่อแม่ อภิชาตบุตรคือลูกที่มีความดีมีฐานะมีศีลธรรมมีความเป็นอยู่มีเกียรติยศเหนือพ่อแม่ อวชาตบุตรคือบุตรที่มีความดีมีฐานะมีศีลธรรมที่ความเป็นอยู่ต่ำกว่าพ่อแม่ ลูกทั้งสามประเภทนี้อนุชาตบุตรและอภิชาตบุตรเป็นลูกที่ดีพ่อแม่ทุกคนอยากมีอยากได้ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อน เป็นเสมือนเกิดมาช่วยพ่อแม่ เกิดมาเชิดชูสกุลวงให้สูงขึ้นเกิดมารับความอุปถัมภ์จากพ่อแม่และก็อุปถัมภ์พ่อแม่ด้วยเป็นสง่าราศีเป็นเกียรติแก่ตนเอง และแก่พ่อแม่แก่วงศกุล ลูกประเภทอวชาตบุตรเป็นลูกที่ต่ำกว่าพ่อแม่ หากไม่สร้างความเดือดร้อนแก่พ่อแม่ และ ไม่สร้างบาปกรรมทำความชั่วจนเกินไปไม่ทำลายศีลธรรมวัฒนธรรมไม่เป็นภัยของสังคมก็ไม่น่าจะเสียหายมากนัก โบราณท่านขานไว้ว่า พ่อแม่มีทุกข์อยู่สามประการ หรือสามอย่างคือ 1. ทุกข์เพราะไม่มีลูก 2. ทุกข์เพราะลูกตาย 3. ทุกข์เพราะลูกโง่หรือลูกเป็นคนชั่ว ทุกข์เพราะไม่มีลูก ก็เป็นทุกข์เวลาตนแก่เฒ่าชราเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยตัวเองไม่ได้ทุกข์เพราะลูกตายก็เป็นทุกข์ตอนตายใหม่ๆเพราะยังมีความรักความสงสารอยู่ ส่วนทุกข์เพราะลูกโง่หรือลูกชั่วเป็นคนชั่วพ่อแม่เป็นทุกข์จนตลอดชีวิตเดือดร้อนตลอดชีวิตเพราะความเดือดร้อนของลูกก็เป็นทุกข์ของพ่อแม่ด้วย ถ้าจะถามว่าลูกบางคนไม่มีลูกอยากได้ลูกเที่ยววิงวอนขอต่อสิ่งที่ตนเคารพนับถือต่างๆก็ยังไม่ได้ลูกบางคนมีฐานะร่ำรวยหาลูกสืบสกุลไม่ได้แต่บาง คนฐานะยากจนกลับมีลูกมากมายจนหาเงินส่งเรียนหนังสือไม่ทั่วถึงกันที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร การตอบปัญหาข้อนี้ ต้องยกเรื่องตอนที่ พระพุทธเจ้า ตรัสพยากรณ์แก้ปัญหาของพระเจ้าโพธิราชในสมัยพุทธกาลมาเล่าให้ฟัง จะทำให้เข้าใจดีขึ้น พระเจ้าโพธิราช เป็นกษัตริย์ นครที่อุดมสมบูรณ์เมืองหนึ่ง ทั้งที่ทรงอภิเษกสมรสพระมเหสีมาตั้งหลายปี ยังไม่มีพระราชโอรสพระราชธิดาเลย จึงทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ ไปฉันในวังแล้วทูลถามว่าตนจะมีพระโอรสหรือพระธิดาหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าไม่มีพระเจ้าโพธิราชจึงทูลถามว่าเป็นเพราะอะไร จึงไม่มีพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นเพราะปุพพกรรมคือกรรมเก่าที่ทั้งสองพระองค์ร่วมกันสร้างมาในอดีตชาติกล่าวคือในชาติหนึ่งพระเจ้าโพธิราชและพระมเหสีนั่งเรือสำเภาไปในทะเล สำเภาเกิดอับปางลงทั้งสองคนได้ยึดแผ่นกระดาน ทรงตัวเข้าสู่เกาะกลางทะเลได้ไม่มีอาหารจะเสวยจึงแสวงหาไข่นกมาทำอาหารประทังชีวิตไป เมื่อไข่นกหมดก็จับเอาพ่อแม่นกมาทำเป็นอาหาร ต่อมาแม้กลับสู่เมืองแล้วก็ยังนิยมเสวยไข่นกและเนื้อนกอยู่จนตลอดชีวิตผลกรรมที่พรากลูกจากพ่อแม่ พรากพ่อแม่จากลูกที่สองสามีภรรยาทำร่วมกันในชาตินั้นยังผลให้สามีภรรยาคู่นั้นไม่มีลูกมาหลายชาติจนกระทั่งมาถึงชาติที่เป็นพระเจ้าโพธิราช พระพุทธเจ้าทรงตรัสในตอนท้ายเทศนาว่า ถ้าในชาตินั้นหากสามีหรือภรรยาคนใดคนหนึ่งไม่ประมาท คือเกิดสงสารนกขึ้นมาและไม่ยอมกินไข่นก ไม่ยอมกินนกไม่เบียดเบียนสัตว์ให้พรากจากกันด้วยความไม่ประมาทของผู้นั้นจะเป็นเหตุให้มีวิญญาณสัตว์มาเกิดเป็นลูกได้บ้าง ข้อนี้ท่านผู้ฟังยังสงสัยยังไม่เข้าใจที่พูดมานี้ จะได้ ศึกษาได้จากหนังสือพระธรรมบทภาคที่ 6 เรื่องที่ 1 จะทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งขึ้น ส่วนในข้อที่ว่าเหตุใดคนยากจนจึงมีลูกมาก ฐานะก็ยากจนอยู่แล้วมี ลูกมากจะยิ่งยากจนยิ่งขึ้น ข้อนี้อาจจะเป็นเพราะพ่อแม่ลูกเหล่านั้นมารับผลกรรมร่วมกัน คือในอดีตชาติอาจจะเป็นคนตนีเห็นแก่ตัวไม่บริจาคทานไม่ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เป็นคนใจแคบพอสิ้นชาติสิ้นภพ คราวที่จะถือกำเนิดเกิดใหม่ก็ไม่อาจจะไปเกิดในลูก เป็นลูกของคนร่ำรวยได้ เพราะบุญกุศลมีไม่พอจึงต้องมาเกิดเป็นลูกของคนยากจน ทนทุกข์ทนลำบากกันต่อไป ผิดถูกอย่างไรขอฝากไว้พิจารณาด้วย มีผู้ถามข้อหนึ่งว่าเหตุไรในปัจจุบัน ลูกจึงไม่ค่อยเลี้ยงดูพ่อแม่ปล่อยให้พ่อแม่ลำบากอยู่ตามลำพังเหมือนกับคนที่ไม่มีลูกฉะนั้น ข้อนี้ขอตอบอย่างอัตโนมัติว่าที่เป็นดังนั้นอาจเป็นเพราะ 1. พ่อแม่เลี้ยงลูกไม่ดี ลูกขาดความอบอุ่นขาดการอบรมสั่งสอนที่ดี 2. พ่อแม่ไม่ เอาใจใส่ลูกปล่อยลูกไปตามยถากรรม 3. พ่อแม่ยกลูกให้ผู้อื่นนำไปเลี้ยงหรือจ้างผู้อื่นเลี้ยงแทน 4. พ่อแม่มีคู่หลายคนและมีลูกหลายคนลูกจึงรังเกียจการเลี้ยงพ่อแม่ 5. พ่อแม่ไม่ยุติธรรมต่อลูกลำเอียงต่อลูก เลือกที่รักผลักที่ชัง 6. พ่อแม่ขาดเหตุผลชอบดูดาบ่นว่า จุกจิกจู้จี้เอาใจยาก 7. พ่อแม่เอาลูกเป็นเครื่องมือหากินเช่นขายลูกเป็นต้น 8. พ่อแม่ไม่ต้องการให้ลูกอยู่ปฏิบัติตนไม่รับฟังคำเตือนจากผู้ใด 9. พ่อแม่ไม่ต้องการให้ลูกอยู่ปฏิบัติตนด้วยเหตุผลส่วนตัว 10. ลูกไม่ได้รับมรดกหรือได้รับน้อยกว่าคนอื่นๆ 11. ลูกยังมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ยังไม่มีโอกาส 12. ลูกมีความเห็นที่ผิดหรือถูกสอนในทางผิดๆ 13. ลูกถูกกิเลสตัณหาครอบคลุมจิตใจจนไม่เห็นความดีของพ่อแม่ 14. เป็นสันดานไม่ดีของลูกเอง เรื่องลูกยังมีอีกมากตอนนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างลัพพเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่มเจ้าทุกข์เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดี ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยภยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความร่มเย็นงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จดังมโนปณิธานของทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร